ห่างๆกันนะไปยืนนู้นเดี๋ยวผมฉันเคลียร์เองคนนี้นะ
คือว่าฉันสองคนมีธุระรีบไป
ไป ลงไปมาขวางทางพวกท่านทำไมเนี่ยรู้หรือเปล่าทำอะไรผิดหรือเปล่าเฮ้ย
เฮ้ย
ดุจังเลย
ไปดุเขาทำไมล่ะ
อ้าวก็พระองค์ท่านบอกให้ไปเคลียร์ผมฉันเคลียร์ทางให้เลยเนี่ย
นี่มึงโง่หรือมึงโง่วะเนี่ย
ไม่ได้โง่แต่โง่
เออ เข้าไปเคลียร์หมายความว่าเข้าไปจัดการให้มันเรียบร้อย
อ๋อคือชอบเขาอะ
ดูแววตาก็น่าจะรู้อยู่
อ๋อแววตา
ขอบคุณค่ะ
แหม
แม่เว้ย
พี่สาวกับน้องสาวคนละอย่างกันเลยนะ
ไม่รู้คนให้กับคนรับใครสวยกว่ากันเลยนะ ยิ้มยิ้มใหญ่เลยนะ
ชอบว่าต้องมีโวยวายบ้าง
เออถ้าว่าต้องโวยวายบ้างเดินดีๆเดี๋ยวล้ม เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาฉันจัดการเองพี่ค่ะ
ไปแซวว่า
เข้าไปเลย
เออเอ้ยสวัสดีครับน้องสาว
สวัสดีค่ะ
เออน้องรู้เปล่าว่าตอนนี้น้องกำลังโชคดีเลยนะ
โชคดี
คือว่าตอนเนี้ยกำลังมีรถมาเกยน้องแล้ว
เฮ้ย รถมาเกยก็ตายอะสิ
อะไรอะไรรถรถ
เขาเรียกราชรถราชรถมาเกย
คือว่าตอนนี้กำลังมีรถมีราชโอรสมาเกยน้องแล้ว
พี่พูดอะไรฉันไม่เข้าใจ
คือเห็นหน้าตาน้องสิริโฉมงดงามเหลือเกิน
โอ้
สวยไม่มีตำหนิ สวยไม่มีจุติสวยจนไร้สติ
เอ๊ะ
อีมึงอะมึงอะสวยจนไร้สติ
ไหนปากเสีย
ไม่ดีแล้วอย่างนั้น
พี่พูดเหมือนคนไม่มีสติพี่อะ
เดี๋ยวผมฉันจะ เอางี้ เดี๋ยวพี่จะขอแนะนำให้รู้จักคนที่ยืนสูงโปร่งขาวท้วมงามโปรดอยู่ทางนู้นน่ะ
เย็นๆเนี่ยนะ
นั่นแหละจะไม่ว่าเหยินนะเดี๋ยวเขาเคืองเอา ฟันเขาไม่เหยินฟันเขาเหมือนกันสาดฝน อย่าไปว่าเขาเหยินรู้ไหม เออที่เขาบอกมึงอะคนที่ยืนสูงโปร่งขาวท้วมนั่นน่ะเป็นเจ้าของแผ่นดินที่น้องยืนอยู่ให้นามว่าองค์ราชบุตรสองเม็ด
เฮ้ย ไอ้หน้าเด็ก สองไฟ
ก็มันมีอยู่สองเม็ดน่ะ
เสียชื่อหมด
คือองค์ราชบุตรสองไฟหรืออีกนามหนึ่งองค์ราชบุตรฟันฟ้า นี่แหละ หม่อมฉันเคลียร์แล้วพี่ค่ะ
เจริญสุขเถอะ ชื่ออะไรเหรอ
หม่อมฉันชื่อกระเกตเพคะ
อ๋อ แหมชื่อกาลเกตซะด้วย
เปลี่ยนลุคเลยนะพอเล่นเรื่องนี้
ไปไหนจ้า
เดี๋ยวที่เขาจะไปเอาตังค์ส่งแชร์เขามั่ง นี่ก็ขวางทางเขาเหลือเกิน
เราก็นึกว่าจะเหลือ
ค่าน้ำมันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องไม่ดีแล้วนะคะ
ชื่อกาลเกตอย่างนั้นเหรอ
เพคะ
รูปก็งาม นามก็เพราะดี แต่เสียอยู่อย่างเดียว ดำไปหน่อย
ไปได้ว่าเขาดำได้เขาคนผิวค้ำ
ขาวขึ้นตั้งเยอะแล้ว
เอาเถอะ
คนผิวคล้ำเนี่ยปั่นจักรยานไม่ล้มหรอกพระองค์
ทำไมอ่ะ
ก็ผิวคล้ำ
ปากดีจริงๆเลยปากห้อย
การะเกดรู้หรือเปล่า
เพคะ
ว่าพี่น่ะเป็นใคร พี่เอง ให้นามว่าขวัญฟ้าหรือในนามของราชบุตรสองไหม เออ เมื่อยามที่พี่ได้เห็นหน้าการะเกด รู้สึกถูกชะตา ชอบในตัวของการะเกดมาก การะเกดรู้หรือเปล่า การะเกดจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยถ้าหากว่าการะเกดทำตามใจพี่ รู้อะไร รู้บ้างหรือเปล่า ว่าที่พี่จะให้นั้นมันมีอะไรบ้าง ไม่ว่าการะเกดจะต้องการ สร้อยเพชร แหวนเพชร ไม่ว่าจะเป็นต่างหูเพชร ฟันเรียมเพชร กระปูเพชร พี่ให้ได้หมดเลย
แหมให้เขาจังเลยอะไรก็เพชรอะไรก็เพชรกูเห็นแอร์รถตู้มึงยังไม่ซ่อมเลยสอน มันร้อน
มันเก่าแล้ว
อ๋อมันเก่าแล้ว ไม่ซ่อม
แต่พี่ขออยู่อย่างเดียว
อะไรหรือ
การะเกดจะได้ทุกอย่างขอแค่การะเกดเนี่ย มาเป็นเมียพี่ ได้หรือเปล่า
พระองค์เพคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์เสนอให้กับหม่อมฉัน